ทหารอยุธยาใส่ชุดเกราะแบบไหนออกรบ เราอาจเคยดูภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องการรบสมัยกรีกโรมัน หรือการรบในยุคกลางของยุโรปนอกจากจะได้เห็นกลศึกในแต่ละยุค ยังได้เห็นการแต่งกายของทหารอีกด้วย แล้วถ้ากลับมาดูในประวัติศาสตร์บ้านเรา ทหารอยุธยาใช้ชุดเกราะแบบไหน เรื่องนี้คุณภูมิไทย ศศิวรรณพงษ์เล่าในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมเดือนเมษายนปี 2557 ไว้บางช่วงบางตอนว่าสมัยกรุงศรีอยุธยามีการรบทัพจับศึกกับอาณาจักรใกล้เคียงอยู่บ่อยๆ ประกอบกับมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ นำมาสู่การพัฒนาอาวุธยุทธภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณภูมิไทยยกตัวอย่างในลิลิตยวนพ่ายซึ่งเป็นวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนต้น กล่าวถึงการศึกสงครามระหว่างล้านนากับอยุธยา ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งอยุธยา กับพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาซึ่งลิลิตยวนพ่ายได้ให้รายละเอียดว่า ทหารอยุธยาสวมชุดเกราะนวมบุเสริมความหนาด้วยสำลีเพื่อป้องกันคมอาวุธจากข้าศึกศัตรู ดังในความว่า ทุกพ้องพิรอผ้าหอเจ้าจอมเมลืองอเลิศแฮ สับเครื่องสรรพาวุธเลิศล้วน เกราะกรายสำลีเนืองนอกออกไปแฮ ทวนธนูหน้าไม้ถ้วนหมู่หมาย เมื่อพิจารณาประกอบกับข้อความในวรรณคดีเรื่อง อนิรุทธคำชั้นซึ่งแต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีข้อความตอนหนึ่งที่กล่าวว่า แผลงศรศิลป์เฉียวฉับ จับเสโล ทวนทอด ผ้าชั้นสอดสำลีเลิศ หมวกพรายเพริศประดับประดา ในวรรคที่กล่าวถึง ผ้าชั้นสอดสำลี ได้ช่วยอธิบายลักษณะของชุดเกราะว่า ทำจากผ้าที่เสริมความหนาเป็นชั้นๆ ยัดไส้ด้วยสำลียืนยันได้ตรงกันว่าทหารอยุธยาสวมเกราะผ้าบุนวมในการทำสงครามมาตลอด แม้ผ้าจะเป็นวัสดุอ่อนแต่ก็มีคุณสมบัติเด่นเรื่องความนุ่มเหนียวและยืดหยุ่น ซึ่งผ้าที่ซ้อนทับกันหลายชั้นสามารถช่วยลดแรงปะทะจากอาวุธของศัตรูได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการพบหลักฐานเกี่ยวกับชุดเกราะที่วิหารพระพุทธ วัดพระธาตุลำปางหลวงปรากฏเป็นลวดลายประดับเชิงเสาในวิหาร สันนิษฐานว่าอาจเขียนขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยาเป็นลายพาพนักรบขี่ม้าสวมเกราะมือถือหอกสวมหมวกปีกกว้างมีพู่ด้านบน ลักษณะหมวกเกราะของนักรบหลังม้า เป็นหมวกปีกกว้างมีปกหูยอดหมวกประดับพู่ขนยาวรอบใบหมวกประดับช่อใบไม้ไหวซึ่งค่อนข้างคล้ายหมวกศึกของนักรบทั้งในไทยและพม่า ลักษณะเกราะของนักรบนั้นเป็นชุดเกราะเกล็ด ทรงอย่างเสื้อแขนสั้นชายยาวคลุมสะโพกโดยนักรบนั้นนุ่งผ้าสั้นมีลวดลาย คุณภูมิไทยให้รายละเอียด ขณะเดียวกันก็มีการนำชุดเกราะแบบตะวันตกเข้ามาในอยุธยา เช่นรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองมีจดหมายเหตุชาวโปรตุเกสบันทึกไว้ว่า อฟอนโซ เดอ อัลบูเคิร์กได้ส่งผู้แทนของเขาให้ติดตามทูตสยามเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักอยุธยา นำบรรณาการต่างๆ มาถวายแด่พระเจ้าแผ่นดินพร้อมด้วยเครื่องยุทธภัณฑ์ต่างๆ เช่นชุดเสื้อเกราะทำด้วยกำมะหยี่สีแดง หอมวกเหล็กชุดอาวุธสะพายโล่หนังอย่างดีปักไหมยกดอกชุดเครื่องเงินผ้าแขวนผนังทำด้วยไหมเป็นต้น อย่างไรก็ดีจากการค้นคว้าจดหมายเหตุฉบับต่างๆ ที่กล่าวถึงการติดต่อระหว่างฝ่ายอยุธยากับชาติตะวันตก ไม่พบข้อมูลใดๆ ที่กล่าวถึงการสั่งซื้อเกราะแบบตะวันตกอย่างเป็นกิจจลักษณะ และไม่มีข้อมูลซึ่งชี้ชัดว่ามีการนำชุดเกราะเหล่านี้ไปใช้สำหรับการรบในศึกสงครามจริง
ยังมีเทียบ
เป็นไปได้ว่าชุดเกราะตะวันตกคงมีฐานะเป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อแสดงถึงเกียรติยศของผู้ครอบครองเท่านั้น ขณะที่ในบันทึกการติดต่อค้าขายระหว่างญี่ปุ่นกับราชสำนักอยุธยา พบว่าเกราะญี่ปุ่นจัดเป็นยุทธภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่อยุธยานิยมสั่งซื้อเข้ามาค่อนข้างมาก
ท่านโปรดฟังข้าสักนิด
เห็นได้จากเมื่อครั้งปี 2149 โชกุนแห่งญี่ปุ่นได้ส่งบรรณาการมาถวายแด่กษัตริย์แห่งอยุธยาประกอบด้วยเกราะญี่ปุ่นสามสำรับดาบ 10 เล่ม จากนั้นในปี 2151 ก็ได้มีการส่งเสื้อเกราะมาเป็นบรรณาการอีกหกสำรับเป็นต้น
กังแหไม่ใช่เหรอ
จากบันทึกทางการค้าฉบับต่างๆ ที่ฝ่ายไทยได้ติดต่อกับญี่ปุ่น ระบุว่าอาวุธและชุดเกราะแบบญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่ไม่น้อย ซึ่งข้อมูลเรื่องการสั่งซื้อชุดเกราะจากญี่ปุ่น สอดคล้องกับในรายงานการขุดค้นที่หมู่บ้านญี่ปุ่นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปี 2476 โดยคณะสำรวจของดอกเตอร์
มีใครก็ไม่รู้
ฮิเกจิออนนาคันจุนได้ค้นพบอาวุธและชุดเกราะญี่ปุ่นด้วย จึงสันนิษฐานได้ว่าอาจเป็นชุดเกราะของทหารในกรมอาสาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอยุธยาเมื่อเวลานั้น คุณภูมิไทยสรุป
ว่า